ครับวันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของ POCO X3 NFC กันนะครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับของทาง POCO X3 NFC ในความละเอียดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับจะเห็นว่าในเรื่องของการถ่ายกลางวันนั้นก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะ แม้จะมีการแอบดัน sharpness ที่มันค่อนข้างเยอะขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผมทำให้ภาพดูเหมือนคมชัดแต่ก็อาจจะหลอกตาอยู่บ้างเล็กน้อย โทนสีมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่มีการติดอมแดงอยู่เล็กน้อย ในส่วนของงานวิดีโอก็ถือว่าการกันสั่นอะไรพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับผมเนี่ยการโฟกัสก็ถือว่าใช้งานได้อาจจะไม่ได้ไวเทพมากนัก แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้ในเรทราคานี้ ในส่วนของมุมกว้างต่างๆก็รองรับนะครับผมแต่ก็ต้องกดหยุดแล้วกดอัดใหม่เท่านั้น ในส่วนของการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมก็เป็นประมาณนี้ละกัน ในส่วนของ POCO X3 NFC ตัวนี้ แล้วก็สามารถซูมได้นะครับผมสูงสุดที่ หก เท่าเท่านั้นนะครับนี่ การถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ในส่วนของเลนส์มุมกว้างก็รองรับนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือในเรทราคานี้ที่รองรับก็ถือว่าหาได้ยากมากๆ ในแง่ของคุณภาพนะครับ ความคมชัดสีสันถือว่าโอเคเลยนะครับ การเก็บภาพมุมกว้างในเวลากลางวันนั้นถือว่าไว้ใจได้ใช้งานได้แน่นอน แต่ในเรื่องของการกันสั่นการโฟกัสแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้มีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่แบบ fix focus นะครับ ก็เป็นปกติของมือถือในเรทราคาประมาณนี้ ในเรื่องของการกันสั่นทำได้ดีกว่าที่คิด การถ่ายคุณภาพทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับ ในเวลากลางวัน แบบนี้ถือว่าทาง POCO X3 NFC นั้นไว้ใจได้เลยทีเดียว ในการถ่ายแบบปกตินั้นในเรื่องของความสว่างนะครับ คุณภาพความชัดเจนนั้นดีขึ้นแน่นอน เมื่อเทียบกับเลนส์มุมกว้างครับ การถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนว่าในเรื่องของโทนสียังมีอมแดงอยู่บ้างเช่นเดียวกัน white balance ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทาง POCO X3 NFC ตัวนี้ รวมถึงในเรื่องของการกันสั่นก็เป็นปกตินะครับผมในเวลากลางคืนจะเห็นว่ามันเป็นตามจังหวะก้าวเดินอยู่พอสมควรเลยค่อนข้างชัดเจนนะครับงานวิดีโอก็ถือว่าพอใช้ได้ครับสำหรับทาง POCO X3 ตัวนี้ แต่โทนสีต่างๆนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าพูดกันตรงๆ ครับตอนนี้เรามาอยู่กับการถ่ายกลางคืนของทาง POCO Phone X3 NFC ซึ่งจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีคุ้มราคาพอสมควร ในการถ่ายวิดีโอรองรับสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็สามารถใช้งานเลนส์มุมกว้างได้นะครับ ทั้งทุกความละเอียดกันเลยทีเดียว ในตอนนี้นะครับเราอยู่กับการถ่ายแบบ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ในเวลากลางคืน แล้วก็มีเสียงลมเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆ ก็ทดสอบไปเลยว่าตัดเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ส่วนในเรื่องของโทนสีต่างๆนั้นก็ถือว่ามีติดแดงเล็กๆน้อยๆครับผมจะเห็นว่า ตัวงานวิดีโอมุมกว้างอาจจะไม่ได้เด่นมากนักนะครับในเวลากลางคืนนะเป็นเรื่องปกติของการใช้งานเลนส์มุมกว้าง เดี๋ยวเราจะมาดูในการถ่ายแบบปกติกันบ้าง ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมกันบ้างนะครับในการถ่ายแบบนี้แน่นอนว่าการการสั่นอาจจะไม่ได้เนียน smooth เท่าไหร่นักถ้าเทียบกันแบบนี้นะครับผมเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ แต่ในเรื่องของ ความลื่นไหลเวลาเรา pan กล้องนิ่งๆนั้นเดี๋ยวทดสอบกันดูเลยนี่ มันยังมี frame rate กระตุกกระตุกอยู่บ้างนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือว่าการประมวลผลอะไรของมันที่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากการถ่ายและ process แล้วอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้แต่เท่าที่ดูจอภาพตอนนี้มัน ไม่ smooth เอาซะเลยนะครับ สำหรับการโฟกัสต่างๆก็ค่อนข้างช้าอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเมื่อถ่ายหกสิบเฟรมแบบนี้ แต่ก็ข้อดีของมันก็คือรองรับเลนส์มุมกว้างด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง ในการถ่ายหกสิบเฟรมแบบมุมกว้างนั้นก็รองรับนะครับผมการการสั่นอะไรทำได้ดีพอสมควรเลย แต่ในเรื่องของความ smooth นั้นค่อนข้างแย่ครับเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ คือ frame rate มันค่อนข้างกระตุกพอสมควรเลยนะ นะครับการ pan กล้องขึ้นลงแบบนี้ครับคือจริงๆหกสิบเฟรมมันจะค่อนข้าง smooth แล้วก็การสั่นไม่ดีเท่าไหร่แต่อันนี้มันเหมือนเป็นการ พยายามทำให้มันนิ่งด้วยแล้วก็ใช้งานหกสิบเฟรมด้วยเลยทำให้ความ smooth นั้น drop ลงไป แต่ไม่แน่ใจว่าอาจ process แล้วอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้นะครับแต่ให้ดูในจอภาพตอนนี้เวลาเรา pan กล้องนั้น มีความกระตุกแบบชัดเจนเลยทีเดียว มาต่อที่การถ่ายวิดีโอกลางคืนในแบบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าในเวลากลางคืนนั้นในการถ่ายแบบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ในเรื่องของการการสั่นต่างๆถือว่าโอเคเลยรวมถึงมีเลนส์มุมกว้างมาให้ใช้งานด้วยนั้นก็ถือว่าโอเคนะฮะ เพราะว่าใน rate ราคานี้เราจะไม่ค่อยเห็นการใช้งานเลนส์มุมกว้างในความละเอียดอื่นๆเท่าไหร่นักนะครับแต่ทาง POCO X สาม ตัวนี้ยังถือว่าเก็บอะไรออกมาค่อนข้างดี มีความลื่นไหลมากขึ้นแต่แน่นอนว่าในเวลากลางคืนนั้นแสงก็จะมืดลงด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าพอใช้ได้ครับกับมือถือใน rate ราคาประมาณนี้เมื่อเทียบกับการถ่ายที่รองรับมุมกว้างหลายๆเลนส์ ในความทุกในทุกความละเอียดนะครับรวมถึงในการถ่ายหกสิบเฟรมก็รองรับใช้งานเลนส์มุมกว้างด้วย นะครับคือเลนส์มุมกว้างในความละเอียดกลางคืนหรือว่าถ่ายกลางคืนก็ต้องบอกตรงๆว่า โดยปกติแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ถ้ายิ่งใช้หกสิบเฟรมนะครับ ทำให้เรื่องของการเก็บแสงต่างๆนั้นก็จะ drop ลงไปจากปกติด้วยรวมถึงคุณภาพต่างๆก็จะ drop ลงไป ก็ถือว่า เป็นไม่กี่ค่ายที่ใส่เลนส์มุมกว้างมาให้ทุกความละเอียดแบบนี้แต่การใช้งานจริงๆนั้นก็ต้องบอกว่ามุมกว้างอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับในเวลากลางคืนหรือว่าในการถ่ายแบบหกสิบเฟรม ในการถ่ายแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ในเลนส์ปกติก็ถือว่าคุณภาพใช้งานได้เลยนะ นี่ ความคมชัดชัดเจนสีสันค่อนข้างตรง แต่อย่างที่บอกไปว่ายังคงเจอโทนที่มันอมแดงอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่จอไหม แต่เท่าที่ดูในจอภาพที่ถ่ายเทียบกับสภาพแสงจริงๆแบบนี้มันค่อนข้างอมแดงไปอยู่พอสมควรเลย ส่วนในเรื่องของการกันสั่นนั้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ การเก็บเสียงอะไรโอเคมากๆ เมื่อเทียบกับในเรทราคาของมัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าในเรทราคา ในเปิดตัวในไทยจะเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดูเมืองนอกประมาณ เจ็ดแปดพัน เข้าไทยอาจจะเป็นประมาณหมื่นต้นก็เป็นได้ ก็ถือว่ายังพอใช้ได้ครับ ไม่ได้แรงเกินไป นี่ ในส่วนของเลนส์มุมกว้างการถ่ายแบบ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นั้นก็รองรับเป็นปกติ มุมภาพที่ได้นั้นกว้างพอสมควรนะครับ ผมมืออยู่ตรงนี้ก็เห็นนะฮะนี่ คือถือว่ากว้างมากๆนะครับผมแม้จะมี distortion อยู่บ้างเล็กน้อยก็ตาม แต่ในเรื่องของการกันสั่นนี้ถือว่าโอเคนะ พอใช้ได้เลยทีเดียว เดินถือมือเดียวแบบนี้สบายๆครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้นใช้งานโอเคนะครับ ในสภาพแสงกลางวัน แต่ในเรื่องของกลางคืนหรือว่ากล้องหน้าอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับทาง POCO ตัวนี้นะครับ แต่ก็ใช้งานทั่วไปทั่วไปได้สบายๆเลย เมื่อปรับมาใช้ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วถือว่าความสว่างนั้นชัดเจนขึ้นครับดีขึ้น แต่เรื่องของโทนสียังคงเจอปัญหาเดิมนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ติดอมแดงอยู่บ้าง แล้วก็การโฟกัสยังมีวืดวาดได้ง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับ แม้จะเป็น Full เอช ดี งานวิดีโอต้องบอกตรงๆว่าทาง POCO ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกันในเวลากลางคืนแบบนี้ รวมถึงทั้งการโฟกัส การปรับโทนสีต่างๆนั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ข้อดีของมันที่ค่อนข้างชอบเลยก็คือในเรื่องของเลนส์มุมกว้างที่รองรับทั้ง โฟร์ เค ทั้ง Full เอช ดี ทั้ง หกสิบ แล้วก็ สามสิบ เลย ซึ่งในเรทราคานี้เราจะไม่ค่อยเห็นการรองรับแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของมันละกัน มาต่อที่การถ่ายวิดีโอมุมกว้างนะครับ ในความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ต้องบอกตรงว่าถือว่าโอเคนะครับผมในเรื่องของการใช้งานถ่ายทั่วไป Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ถือว่าความสว่างอะไรเก็บอะไรค่อนข้างโอเค แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ แต่แน่นอนว่าในเรื่องของการกันสั่นหรือว่าในการถ่ายจริงๆแบบนี้มันต้องกดหยุดและกดอัดใหม่เท่านั้นไม่สามารถสลับเลนส์ได้เลยนะครับผม ก็อาจเป็นข้อน่าเสียดายอยู่นิดหน่อย แล้วก็ในเรื่องของโทนสีของตัววิดีโอของทาง POCO ยังไม่ค่อยตรงแล้วก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับนี่ เดี๋ยวลองทดงานเลนส์ปกติกันบ้างนะครับของทาง POCO ในความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ในเรื่องของวิดีโอนิ่งหรือว่าการสั่นพิเศษก็รองรับนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะวิ่งให้ดูว่าเนี่ยนะคือวิ่งอยู่นะครับผมจะเห็นว่าแม้จะวิ่งอยู่ก็ตามแต่การกันสั่นนั้นทำได้ดีขึ้นเยอะมากๆ เนี่ยครับ มันเป็นการใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop เอาทำให้เรื่องของ การกันสั่นนั้นเทพมากๆเหมือนพวก action cam พวกนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆค่ายพยายามใส่เข้ามากันนะครับผมในเรื่องของการสั่นพิเศษนะครับคือของจริงมือถือมันโยกเยอะมากๆแต่ในจอภาพตอนนี้คือนิ่งๆๆเลยนี่ ถือว่าโอเคครับในฟีเจอร์นี้ใช้งานได้จริงในเวลากลางวันแต่ถ้ากลางคืนนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นักสำหรับการโหมดวิดีโอนิ่งแบบนี้นะครับผม การสั่นพิเศษทาง POCO X สาม NFC ก็ใส่เข้ามาให้นะครับทำให้เวลาถ่าย เวลาถ่ายแบบการสั่นเนี่ยครับภาพที่ได้ก็จะนิ่งขึ้นแต่แน่นอนว่ามันเป็นระบบการสั่นที่ใช้ซอฟต์แวร์ ทำให้เวลาเราวิ่งหรือเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยครับมันเห็นระบบการกันสั่นที่ใส่เข้ามาให้ ค่อนข้างชัดเจนกว่าเดิมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยดีมากนักในเวลากลางคืน ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเป็นเรื่องปกติของการกันสั่นพิเศษหรือว่าวีดีโอนิ่งแบบนี้นะครับทำให้เวลากลางคืนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับในวิดีโอแบบกันสั่นพิเศษแบบนี้ แต่ก็มีใช้พอเวลากลางวันพวกนี้ถือว่าโอเคมากๆแต่ถ้าในเวลากลางคืนแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นัก แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดนั้นก็รองรับแค่ตัว Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับผม ครับผมนี่ทดสอบกล้องหน้าของทาง POCO X สาม NFC นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าในรุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายสูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส พร้อมกับรองรับการปรับแต่งใบหน้าได้ด้วยนะครับถือว่าก็กลางๆครับเป็นปกติในเรทราคาประมาณนี้นะ ในส่วนของคุณภาพงานวิดีโอกล้องหน้า ความกว้างต่างๆนั้นถือว่าโอเคเก็บระยะเนี่ยครับยืดสุดแขนได้ประมาณนี้เลย ส่วนโทนสีต่างๆนั้นต้องบอกตรงว่า skin tone ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นัก ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยครับในส่วนของ POCO X สาม NFC นั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายกล้องหน้าต่างๆเท่าไหร่นักทั้งเรื่องของการกันสั่นโทนสี skin tone ความสดใสของใบหน้ารวมถึงความคมชัดในภาพรวมนั้นอาจจะไม่ได้สู้พวก vivo Oppo ได้เท่าไหร่นักนะครับผมแต่ในเรทราคานี้ของทาง POCO ก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้นจากเดิมพอสมควรแล้วแต่ถ้าใครเน้นเรื่องกล้องหน้ามากๆนะอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับผม ครับในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทาง POCO X สาม NFC นั้นรองรับในความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็มีฟีเจอร์ในการ Beauty มาให้ด้วยในความละเอียด เอช ดี แต่ไม่มีพวกละลายหลังหรือว่าโหมด Portrait ในการถ่ายวิดีโออะไรเข้ามาให้นะครับก็เป็นปกติเลยแบบนี้ ในการถ่ายกลางคืนนั้นมุมกว้างค่อนข้างโอเคครับผมเก็บบริเวณไหล่ได้โอเคแล้วก็โทนสีของตัวกล้องหน้า เหมือนทำได้ดีกว่ากล้องหลังอยู่ด้วยนะครับผมแต่ในเรื่องของการกันสั่นเท่าที่ดูจอภาพตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อ process เสร็จแล้วนั้นในเรื่องของคุณภาพการกันสั่นพวกนี้จะดีขึ้นไหมนะครับผมแต่ตอนนี้คือยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับคือสั่นไหวค่อนข้างง่ายมากๆในเรื่องของการอัดเสียงไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับผมเพราะมีเสียงลมมาจากด้านหน้าเต็มๆค่อนข้างเยอะมากๆไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดไหม ก็เป็นประมาณนี้ครับส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าทาง POCO X สาม NFC ในความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส